แจกสูตรวิธีทำราดหน้าทะเลบอกเลยว่าสูตรนี้เส้นเนี่ยหอมกลิ่นคั่วกระทะมากห้ามพลาดเลย
ก่อนที่จะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
โดยเริ่มจากการทอดปลานะครับ ผมจะทอดให้แค่กรอบนอกนุ่มในนะครับนะแล้วก็ตัวกุ้งก็เหมือนกันนะครับ เราคลุกแป้งนะครับ แล้วก็นำไปทอดนะครับ ใช้ไฟแรงทอดได้เลยนะครับ เราจะทอดให้แค่กุ้งนะครับ พอสุกประมาณ 60-70% เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยกุ้งมันจะแข็งนะครับ เวลาอยู่ในน้ำราดหน้านะครับแล้วก็พักสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ จากนั้นนะครับตั้งกระทะนะครับ เป็นกระทะเหล็กนะครับ ใส่น้ำมันลงไปรอให้ร้อนจัดๆนะครับ ใส่เส้นลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานนะครับ ส่วนนี้เป็นซีอิ๊วดำหวานอย่างดีนะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ มีความอร่อยนะครับ แล้วก็คั่วๆนะครับ ให้ได้เส้นที่มีสีเข้มแล้วก็กลิ่นหอมกลิ่นคั่วกระทะแล้วก็พักไว้นะครับ จากนั้นนะมาผัดตัวผักคะน้านะครับ เวลาผัดผักคะน้านะครับ เราไปใส่ในน้ำราดหน้าเนี่ยมันจะเขียวตลอดนะครับ มันจะไม่ค้ำไม่เฉานะ แล้วก็จากนั้นทำน้ำราดหน้านะครับทำน้ำซุปนะครับ แล้วก็ใส่สามเกลือลงไปนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ เพื่อเพิ่มความนัวนะ จากนั้นก็ใส่เกลือนะครับพริกไทยป่นลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ เต้าเจี้ยวนะครับ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็ใส่แป้งมันฮ่องกงละลายน้ำลงไปให้ได้ความข้นหนืดที่เราต้องการนะครับ ใส่ผักลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยทะเลทอดที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยบอกเลยว่าปลาไม่เละแน่นอนแล้วจะทำให้ราดหน้าของเรามีความนัวแล้วก็น่ากินนะครับ จากนั้นก็นำมาราดบนเส้นที่เราผัดไว้ก็จะได้ราดหน้าอร่อยๆแล้วนะครับ